ชีวประวัติพระสุจิณโณ หลวงปู่แหวน ตอน ความศรัทธาของประชาชน หลวงปู่แหวนสุจิณโณท่านเป็นตัวอย่างสมณะที่เจริญตามรอยแห่งเบื้องพระยุคลบาทขององค์พระศาสดาอย่างมุ่งมั่น มอบชีวิตถวายจิตใจเพื่อรับใช้พระสัทธรรม ท่านบำเพ็ญเพียรทางวิปัสสนากรรมฐานอย่างเด็ดเดี่ยวแน่วแน่เพื่อความหลุดพ้นจากโลกียภูมิเข้าสู่โลกุตระภูมิเป็นแดนพ้นทุกข์อย่างแท้จริง หลวงปู่แหวนท่านสละสิ้นทุกอย่างมุ่งบำเพ็ญสมณธรรมอย่างเดียว ท่านหลีกเร้นตนเองออกสู่ทางสันโดษตลอดระยะยาวนานกว่า50 ปี ต้องฝ่าฟันอุปสรรคและความทารุณนานาประการไม่ว่าความทุรกันดารโรคภัยไข้เจ็บและความอดอยากหิวโหย แม้ร่างกายจะหนีจากธรรมชาติเหล่านี้ไม่พ้นแต่จิตท่านไม่ติดอยู่ในสภาพทุกข์เหล่านั้นท่านละวางทุกอย่างได้อย่างแท้จริง ดีก็ไม่ติดไม่ดีก็ไม่ติด หลวงปู่ขณะดำรงชีวิตอยู่ท่านอยู่ด้วยความเมตตาเพื่อการสงเคราะห์สัตว์โลกอย่างแท้จริง ใครจะเอาประโยชน์อะไรจากท่านได้ท่านไม่เคยขัดข้องตราบใดที่ไม่ผิดวินัย ท่านอนุโลมตามเสมอ ด้วยเหตุนี้สาธุชนที่ศรัทธาในหลวงปู่จึงได้หลั่งไหลไปที่วัดดอยแม่ปัง จุดประสงค์อย่างอื่นที่นอกเหนือจากการได้กราบได้เห็นได้ทำบุญกับองค์ท่านแล้วส่วนใหญ่ต้องการให้หลวงปู่เป่าหัวให้บ้างต้องการได้น้ำมนต์บ้างต้องการได้ของดีเพื่อความมีโชคลาภความเป็นสิริมงคลรวมทั้งต้องการให้หลวงปู่แผ่พลังจิตเพื่อปลุกเสกวัตถุมงคลต่างๆเพื่อความขลังความศักดิ์สิทธิ์ท่านก็อนุโลมทำให้ด้วยความเมตตา ใครจะรับอะไรได้เพียงไรขึ้นอยู่กับผู้นั้นเอง สิ่งของที่มีผู้ขอกันมากได้แก่ ก้นยาขี้โยจีวรไม้เท้าแม้แต่เส้นเกศาเล็บตลอดจนขี้ไคลในตัวท่านและทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับตัวท่านก็ถือเป็นสิริมงคลทั้งนั้น หลวงปู่ท่านถึงกับออกปากว่า เฮาโกนหัวแล้วเพิ่นก็ยังให้โกนแถมจะเอาผมเฮาไปสร้างพระไออย่างเฮาเจ็บหัว หลวงปู่ท่านพูดสำเนียงเหนือปนอีสานหมายความว่าเราโกนหัวแล้วเขาก็ยังมาให้โกนอีกบอกว่าจะเอาไปสร้างพระอะไรนั่นเราเจ็บหัว แม้แต่น้ำที่ท่านอาบก็มีผู้ต้องการขอไปเพื่อเป็นสิริมงคล แม้ท่านสรงน้ำเสร็จแล้วยังมาขอให้ท่านสรงซ้ำอีกท่านถึงกับพูดว่า เฮาหนาวจะตายเพิ่นก็ยังฮื้อเฮาอาบน้ำอีก นอกจากนี้ยังมีคนไปรุมขัดถูขี้ไคลตามเนื้อตามตัวท่าน ขัดแล้วขัดอีก หรือตัดเล็บของท่าน ตัดแล้วตัดเล่า เพื่อจะเอาไปทำพระเครื่องทำวัตถุมงคลต่างๆ จนหลวงปู่บอกว่าท่านแสบไปทั้งเนื้อทั้งตัว ดังนี้เป็นต้น เอาเป็นว่าใครมีโอกาสหยิบฉวยยื้อแย่งอะไรจากท่าน เอาประโยชน์อะไรได้จากท่าน ต่างก็เอากันไป หลวงปู่ท่านปล่อยวางเฉย ใครจะทำอะไรก็ตามใจ ดังนั้นภาระหนักในการดูแลหลวงปู่ ถนอมหลวงปู่ให้อยู่กับพวกเราให้นานที่สุด จึงตกอยู่ที่หลวงปู่หนู สุจิตโต เจ้าอาวาส